สุยธาม โยวิวาชันตุสัพ โควินาสตุมาเตภวัตวันตลา ยุโกภวะอภิวา เอสนิจังวุธาปจานิโนจัต ธรรมังวั ติอายุวันโนสุขัง อาลังอายุโนปรโนทิโลวันโนปฏิภาณโน ตเมธาวีสุขังสุอาธิกัจจติ ยุกัตวะมลังวานังสุขังจะปฏิภาณโน อายุยาสวาโหติยะทัญญาเทปปาสติติ ยัสมิงปาเดเสกเปติวาสังบัณฑิตชาติโย วันเตทโพเชตวาสัญญเตพรหมจาริโน อาเมตันตินัง โตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังโอรสานวตานุกัมปิโตโกโสสราปรานิปัสสติภวันตุสาบมังคลังราคันตุสาปเดวตา อานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเตภวันตุสาบมังคลังราคันตุสาปเดวตา สาบะ ภาเวนัสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาบมังคลัง ขันตุสาปเดวตา สาบะอานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ผู้ชายเราเข้ามาประเคนเลยครับ ขอแรงผู้ชาย ขอแรงผู้ชายเราหลายๆคนครับเข้ามาประเคนภัตตาหารครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้พิจารณา เชิญนะครับเชิญครับผู้ชายเราหลายๆท่าน ผู้ชายผู้อื่นดอกอยู่นี่มิตรผู้รอๆแข็งๆแรงๆนะ เข้ามาครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปนั่งตามสบายได้เลยเด้อเพื่อนแล้วแล้วแบบนี้ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าฉันภัตตาหาร ครับในวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เมตตา มาร่วม ในพิธี แบ่งปันเขตวิสุงคามสีมา หลายท่านอาจจะมีความเข้าใจไม่มากนะครับ เป็นภาษาบาลี วิสุงคาม สีมาเป็นสามศัพท์ คือเขตที่แบ่งจากเขตบ้านนั่นเองนะครับ กักกันเขตแบ่งปันเขต ไว้เพื่อสร้างอุโบสถ ที่ได้ รับพระราชทานมาจาก พระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนะครับให้เป็นที่เฉพาะของพระสงฆ์ ในการ สร้างอุโบสถ เรียกว่าวิสุงคามสีมา อ่านให้ถูกก็คือวิสุงคามสีมา เป็นสามศัพท์ที่สมาสกันนะครับสมาสกันก็คือ แบ่งเขตบ้านจากเขตวัด ให้แยกกันคนละที่นะครับนั่นคือเป็นเขตที่ต้องทำในวันนี้นะครับมีการหมายเขต ไว้ทั้ง4ทิศนะครับ จากนั้นก็จะ เมื่อมีการฉลองค่อยมีการสวดเห็นป้ายขึ้นแล้วว่าวันที่10ถึงวันที่14เดือนหน้าปีใหม่ มีการ ฉลองอุโบสถ วิสุ ฉลองอุโบสถก็จะมีพิธีกรรมใหญ่ ตักลูกนิมิตทักนิมิตแล้วก็ฝังลูกนิมิตเพื่อเป็นที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างทุกประการนะครับนั่นคือที่ไปที่มาของคำว่า สิ่งที่เราชาวพุทธควรรู้นะครับ แบ่งเขตวิสุงคามสีมา ทักลูกนิมิตสวดติจีวราวิปวาสสวดถอดสวดถอนทำยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นศัพท์ที่เราพี่น้องเราชาวพุทธนานๆทีก็ได้มีโอกาส ได้ไปร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย ประมาณ 9 โมงกว่าๆจะ 10 โมง ประธานในพิธีเดินทางมาถึง ก็จะเริ่มพิธีเลยนะครับ ประมาณ 9:39 น.โดยประมาณ ซึ่งวันนี้คณะสงฆ์ หลวงพ่อพระครูวรกิจธรรมโกศล
อุปกรณ์เยอะ อุปกรณ์หลวงพ่อเยอะ
วัดภูเคน ได้กำลังฉันภัตตาหารพร้อมด้วยคณะสงฆ์จากคณะอำเภอสว่างแดนดินพระครูโชติคุณาภรณ์
อะไรก็ไม่รู้
จากคณะอำเภอส่องดาว พระครูประทีปปรีชายาน พระครูวรกิจ พระครู waradham สุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์นะครับ 3-4 อำเภอ พี่น้องเราชาวพุทธทุกท่านครับ งานบุญที่เกิดขึ้นเกิดจากแรงศรัทธาเกิดจากแรงกายเกิดจากความพลัง พลังคือความสามัคคี สุขสังฆัสสะสามัคคี ที่ใดมีความสามัคคีในหมู่คณะที่นั่นก็ย่อมประสบผลสำเร็จ อุโบสถหลังนี้นะครับเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องเราชาวพุทธที่ได้ร่วมกันสละจตุปัจจัย อิฐหินปูนทรายจตุปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยคนละบาทคนละพันคนละหมื่นคนละแสนตามกำลังทรัพย์ของเรา จนมาถึงวันนี้นะครับเป็นที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย เหลือพิธีหนึ่งปักเขต ที่เป็นพระราชทานวิสุงคามสีมาคือวันนี้และวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 ก็จะเป็นการฉลองอุโบสถ ฉลองอุโบสถ เป็นการ ตักหวายฝังลูกนิมิต เป็นพิธีกรรมที่เป็นการเฉลิมฉลองแล้วนะครับก็เป็นการต่อเนื่องกันไป ในช่วงเดือนเดียวกันถือว่าเป็นงานใหญ่ของพี่น้องผู้นำที่อยู่ในตำบลพันนา พี่น้องเราที่เคารพรักทุกๆท่าน เราทุกท่านมีพระพุทธศาสนา มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกพระสงฆ์คือจิตวิญญาณของผู้นำทางด้านพระพุทธศาสนาจิตวิญญาณที่ สืบทอดกันมาเรามีพระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามรือเรื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม คำว่าถิ่นมั่นในพุทธธรรมสกลนครเรามี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งเป็น หลักชัยของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่วันหลวงปู่จวน ตลอดจนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สืบทอดมาเรื่อยๆก็เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายบุญสายปฏิบัติ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราได้มีโอกาสมาร่วมกันทำบุญ พระจะดี ดูที่การกระทำดูที่ข้อวัดปฏิบัติ ศีล227และความเมตตาอย่างสูงของท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่ผู้มีบารมีเต็ม เป็นพระ5 ส 4 บ 9 ป 5 4 9 ไม่ใช่บอกหวยนะครับ549 ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระ5 ส คือพระสอสวด สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นสวดมนต์ทำวัดสวดพุทธมนต์ สาธยายมนต์ สวดมนต์นะครับ สอหนึ่งเรียกว่าสอสวด สอที่สองเรียกว่าสอสร้าง สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ สร้างบุคคลให้รู้จักบาปบุญคุณโทษสร้างบุคลากร เรียกว่าพระสร้าง พระสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะสอนด้วยการทำให้ดู หรือสอนด้วยการ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ส่วนรวม เรียกว่าสอนอยู่ในกรอบพระธรรมวินัยไม่อยู่นอกกรอบไม่ได้สอนนอกกรอบไม่ได้สอนนอกพระพุทธศาสนาไม่มีการเชื่อมจิตนะครับ เป็นการสอนตามหลักธรรมวินัย ฉะนั้นแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะสอนหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา 48,000 หัวข้อที่อยู่ใน พระไตรปิฎก 45 เล่ม เราไม่มีโอกาสได้ศึกษาเท่าท่าน ท่านก็จะนำมาสอนแต่ละหัวข้อเพื่อทำความเข้าใจ บางคนก็เข้าใจได้บางคนก็เข้าใจ ถ่องแท้บางคนก็กว่าจะเข้าใจเพราะคนเราเปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่า บางท่านพอได้ยินเอ่ยขึ้นมาแป๊บเดียวก็เข้าใจในหัวข้อนั้น บางคนฟังแล้วฟังอีกก็ไม่เข้าใจ บางคนฟังแทบตายก็ไม่รู้เรื่องก็มีฉะนั้นแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงให้ทุกท่านทุกคนหลายระดับเข้าใจ ต่างกันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับจะเป็นดอกบัวที่พ้นจากน้ำหรือดอกบัวที่เหนือน้ำดอกบัวที่ปริ่มน้ำดอกบัวในน้ำหรือดอกบัว ใต้ โคลนตมเป็นอาหารของปลาและเต่าก็ขึ้นอยู่ที่บารมีของเรา ฉะนั้นแล้วหลักธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำมาสอนนำมาสาธยายนำมาบรรยายมาเล่าให้เราฟังเราเข้าใจเราปฏิบัติเราก็ได้เกิดความรู้ในหลักธรรมวินัยอันนี้คือพระสอน สวดสร้างสอนและก็ สิ่งหนึ่งก็คือสงบนะครับเมื่อหลักธรรมนั้นที่ถูกนำมาแล้วทำให้จิตใจสงบ เยือกเย็นรู้หลักธรรมความเป็นจริงนะครับก็เกิดความสงบเรียกว่าสี่สอ 5 บริกรรม บริกรรมคาถาพิจารณาร่างกายสังขาร ว่าตัวเรา ไม่ใช่มีอะไรแน่นอนในร่างกายเราไม่มีอะไรเพียงแค่ธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมประชุมกันเข้าเป็นตัวตนบุคคล เป็นธาตุที่รวมกันเมื่อธาตุน้ำ ดินลมไฟดับสลายไปก็จะกลับไปสู่ธรรมชาติของมันนี่คือบริกรรม บริกรรมว่าร่างกายนี้ที่แท้มันก็แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวก็พำนักพักอาศัย ไม่กี่วันจำต้องยื่นคืนเข้าไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวคือชั่วดีอันนี้ท่านจะบริกรรมให้รู้ว่าร่างกายเราไม่แน่นอน ของเคยดำก็กลับเป็นขาวคือผมเรา ของเคยยาวก็กลับเป็นสั้นคือสายตา ของเคยมั่นก็กลับคลอนแคลนก็คือฟันของเรา ยามหนุ่มสาวตาเจ้าก็คมวาว พอแก่เฒ่ามันก็ขาวเป็นไฟฟ้า ฟันที่เคยขาวเรียบเปรียบประหนึ่งดังมุกดา พอแก่เฒ่าลงมามันก็เหลือแต่เหงือกแดงๆผมของเจ้าซึ่งเคยดำขลับ พอแก่เฒ่าลงมามันก็ขาวเป็นปาแป้ง เนื้อหนังที่เคยเต่งตึงดุจประหนึ่งดังขนแตง พอแก่เฒ่าลงมามันก็ห้อยต่องแต่งยานโตงเตง 5 ปอคือบริกรรมคาถาพิจารณาร่างกายสังขารให้รู้บริการบุญก็คือจัดที่ให้มีที่ปฏิบัติธรรมสำหรับพี่น้องที่เข้ามาในวัดให้เกิดความสัปปายะคือสะดวกสบาย คือบริการ บริจาคคือทำให้ดูและท่านสละออกจากเรือนเพื่อค้นหาหลักสัจธรรมความจริงนะครับก็ให้เพื่อให้รู้แล้วก็มาสอนต่อนั่นเองนะครับและก็จาคะคือบริจาคทุกอย่างให้เป็นจิตวิญญาณนำพาอันนี้คือ5 ส 4 ป 9 ป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุปฏิปันโนสุแปลว่าดีงามง่ายปฏิบัติดีปฏิบัติงามปฏิบัติง่ายเรียกว่าสุปฏิปันโนเป็นพระปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ตรงหลักธรรมวินัยตรงหลักตามธรรมะคำสั่งสอน อุชุปฏิปันโนแปลว่าปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติสมควรแก่การกราบไหว้และได้บุญของพี่น้องเราชาวพุทธ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติสมควร เพื่อ รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ปฏิบัติเหมาะสม เหมาะสมแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับปฏิบัติเหมาะสมสำหรับสักการะที่เขานำมาบูชาปฏิบัติเหมาะสมเป็นเนื้อนาบุญของโลก นั่นคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติสมควรปฏิบัติเป็นเนื้อนาบุญของโลกผู้ทำบุญแล้วได้บุญก็เกิดจากข้อวัดปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้เองนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องเราชาวพุทธจงภูมิใจว่า เราอยู่สกลนครนี่เราโชคดีมาก ที่บอกว่าโชคดีเพราะในโลกนี้นะครับ พระพุทธศาสนาณปัจจุบันนี้นะครับ พระพุทธศาสนาเจริญที่สุดก็คือประเทศไทยแต่ก่อนประเทศอินเดีย แต่ก่อนคือประเทศอินเดียเป็นแหล่งพุทธภูมิ ที่ เป็น ดินแดน เป็นต้นเหตุที่มีพระพุทธศาสนาคืออยู่ชมพูทวีปประเทศอินเดียนั่นเองนะครับพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้และก็เผยแผ่ธรรมนำมาสู่โลกต่างๆทั่วโลกก็ณปัจจุบันพระพุทธศาสนาเจริญที่สุดก็คือประเทศไทยครับพี่น้องจงภูมิใจในประเทศไทยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติก็คือภาคอีสาน ภาคอีสานที่โดดเด่นที่สุดก็คือสกลนครนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเกิดความภาคภูมิใจเกิดการหวงแหนเกิดการ มีความรักษาไว้ซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติ คนเพิ่นย่องถึงถิ่นแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เย็นภายพื้น เข้ามาพากันสร้างหักษาสืบต่อของดีมีอยู่แล้วจะไล่ทิมเราหลายอายน้องเอ้ยครับนั่นคือเราภูมิใจในทาง ความเป็นสกลนครเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติมาเรื่อยๆหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่วันหลวงปู่จวนและพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นต่อๆมาก็ถือ ข้อวัดปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังพิจารณาอาหารอยู่นะครับเพราะว่าอาหารที่เรานำมาจำนวนมากนะครับ ก็ผมถือโอกาสนี้ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกๆท่านอนุโมทนาไมบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา หลายท่านบอกว่าก็อยากไปวัดดอกจันเสียเงิน การทำบุญมีอยู่10ทาง การทำบุญมีอยู่10ทาง เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10นะครับ1ทานน้ำใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน การให้ทานนี่ การให้ธรรมะเป็นทานการให้อาหารให้ข้าวของอาหารส่วนมากมีข้อเดียวที่ต้องจ่ายตังค์ก็คือทาน ข้อที่1เท่านั้นเองนะครับ ทานก็คือก่อนที่จะให้ ขณะให้หลังให้มีใจยินดีดีใจภูมิใจที่ได้ให้ ไม่ว่าจะถวายแก่พระสงฆ์หรือให้ลูกให้หลานให้คนยากจนเรามีความสุขเรียกว่าทาน ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีหลัก กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้บริสุทธิ์ผลนั้นก็อานิสงส์ของการให้ทานก็จะเกิดขึ้น ทานน้ำใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน 2ศีลใหม่บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลเป็นเรื่องดีงาม ทำง่ายถูกใจมนุษย์สิ้นสุดปัญหาเย็นใจตลอดเวลาอยู่ที่ใดถ้ามีศีลไม่จำเป็นต้องมีอาวุธไม่จำเป็นต้องมีปืนไม่จำเป็นต้องมีอาวุธป้องกันตัวเพราะศีลนี่ดีที่สุดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มีศีล เป็นอาวุธที่สำคัญ รักษาไว้ ป้องกันภัยได้ทุกทิศทั่วทางนะครับเรียกว่าต้องมีศีลถ้ามีทุกคนมีศีลโดยเฉพาะศีลพื้นฐานของมนุษย์ศีลห้านี่ไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตารางไม่ต้องมีเรือนจำไม่ต้องมีคดีความ นะครับอันนี้คืออาวุธอย่างดีที่สุดถ้าทุกคนมีศีลนะศีลห้านี่นะครับไม่ทำลายซึ่งกันและกันไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดลูกเมียใครไม่พูดจา พูดบทมดเท็จพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อส่อเสียดพวกนี้นะครับก็จะเป็น อยู่ที่ใดก็มีความสุขและไม่ดื่มสุราเมรัยไม่ดื่มยาบ้า วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปบรรยายเรือนจำสว่างแดนดินวันที่ 16 ที่ผ่านมาและเข้าไปทุกปีนะครับเป็นวิทยากรบรรยายในเรือนจำเห็นพี่น้องเข้าอยู่เรือนจำ 1,200 กว่าคน ผู้ต้องขังเรือนจำสว่างแดนดิน 1,200 กว่าคนได้บรรยายบางคนก็ได้ฟัง บางคนก็มีความรู้สึกว่าถ้าได้ยินได้ฟังอย่างนี้ จะไม่ได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เลยนะครับผมก็มีโอกาสไปบรรยายเรือนจำทุกปีนะครับ วันที่16ที่ผ่านมาก็ไปมีนักโทษอยู่ 1,200 กว่าคน อันนี้นะครับก็คือเกิดจากการไม่มีศีลไม่มีสติไม่มี ความยั้งคิดจึงเข้าไปอยู่ในเรือนจำด้วยอารมณ์ชั่ววูบนั่นเองหลายท่านมาสารภาพบอกเมื่อบรรยายเสร็จก็มาสารภาพบอกว่าชีวิตเรามันน้อยถ้ารู้จักอย่างนี้แล้วจะไม่ทำผิดอีกเลยสำนึกได้ก็สายไปแล้วไปอยู่ในเรือนจำก็มีฉะนั้นแล้วศีลจึงเป็นตัวสำคัญพี่น้องทุกท่าน1ทานมัย2ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลครับให้เรารักษามั่นในศีลศีลเรามีแค่5ข้อสามเณร10ข้อพระภิกษุ227ศีลนี้ รับรองความเป็นนะครับเป็นมนุษย์เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปรักษาศีล5นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีล8สามเณรรักษาศีล10อุบาสกอุบาสิกาศีล8นะครับผู้รักษาศีล8สามเณรรักษาศีล10พระภิกษุ227อันนี้คือความเป็นนะ รักษาความเป็น ภาวนาใหม่เจริญภาวนาครับบุญเกิดจากการภาวนาภาวนามาจากศัพท์บาลีแปลว่าทำให้มีขึ้นทำให้เกิดขึ้น ภูธาตุในความมีความเป็น ผมได้มีโอกาสศึกษาหลักธรรม จบปริญญาธรรม5ประโยค นะก็ ภาษาบาลีที่เราแปลไม่ออกก็จำเป็นอาศัยว่าต้องเรียนรู้นะครับรู้หลักธรรมวินัยก็มาเล่าให้กันฟัง อัปปจายนามัยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อญาติผู้ใหญ่ก็เป็นบุญของเราเรียกว่าอัปปจายนามัย ไวยาวัจจมัยครับวันนี้เราช่วยกันขวนขวาย เราช่วยกันจัดโต๊ะสถานที่เหมาะสมเก้าอี้อยู่ตรงไหนโต๊ะอยู่ตรงไหนเต็นท์อยู่ตรงไหน ที่เหมาะสมตรงไหนเราช่วยกันเรียกว่าไวยาวัจจมัย นอกจากนั้นแล้วนะครับอัปปจายนามัยให้ส่วนบุญเราทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนบุญปฏิทานามัย ให้อุทิศให้ญาติพี่น้องที่ จากเราไปตายไปแล้วเราก็ทำบุญให้ เผื่อเขาไม่ได้ทำบุญตอนมีชีวิตอยู่ อัปปจายนามัย ปฏิทานามัยให้ส่วนบุญการได้ฟังเทศน์ก็เป็นบุญ เพื่อนบอกว่าอยากมีปัญญาฟังพระสวดพระเทศน์ อยากเกิดเหตุให้ไปรักของคน อยากสารวนให้เอาเมียน้อย อยากฟังคนด่าคนปล่อยอึดไปกลางทางบ่อึดแต่ผู้สิถามหาบ่อึดสิบ่กล่าวถึงนั่นคือการฟังเทศน์ก็เกิดปัญญา สุสูสังรพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมมีปัญญาก็เป็นบุญอีกทางหนึ่ง องค์แสดงธรรมหรือพูดธรรมก็ได้บุญอีกทางหนึ่งความเห็นตรงก็เป็นบุญฉะนั้นแล้วนะครับบุญในทางพุทธศาสนา10ข้อ10ประการเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10ประการก็แสวงหาด้วยตัวเราเองนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาใหม่บุญซึ่งด้วยการอนุโมทนากับพี่น้องที่ได้มาร่วมกันในก การ ทำพิธีแบ่งเขตปันเขตที่ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะได้มาร่วม ในพิธีแบ่งเขต วิสุงคามสีมาแปลว่า แบ่งเขตวัด ออกจากเขตบ้านวิสุงแปลว่าแต่ละอย่าง คามะแปลว่าบ้าน
ใช่อาจารย์สุพิษ
สีมาแปลว่าวัดแบ่งเขตวัดจากเขตบ้านให้อยู่
กำลังจะบุญอยู่ในโบสถ์
คนละที่กัน ที่ได้รับพระราชทานมาฉะนั้นแล้ว
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ
ในพิธีปักเขตวิสุงคามสีมาวันนี้ก็จะปักเขตไว้4ทิศนะครับ
เข้าไปดู
ทั้ง4ด้านของอุโบสถเพื่อที่จะให้ เป็นเขตแดนก่อนนะเป็นเขตแดนมีความสำคัญว่า สถานที่เขตแดนแห่งนี้นะครับวิสุงคามสีมานี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนุญาตให้ พระสงฆ์ ให้พระสงฆ์ทำเขตแดน เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ คนอื่น แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็